เรื่องไม่บันเทิงของคนบันเทิงศึกสายเลือดปัญหาครอบครัว เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะ เมื่อแม่แท้ๆของผู้ให้กำเนิดหนุ่มแท็กภรัณยู ออกมาแฉยังหมดเปลือกเลยค่ะว่า ถูกพ่อกับแท็กเอาเงินไปเป็นจำนวน ห้าแสน บาท และไม่เคยได้รับการเหลียวแลจากลูกชายเลยแม้แต่น้อย และคิดว่าผู้เป็นพ่อก็ต้องเป็นคนปั่นหัวให้แท็กเกลียดแม่ผู้บังเกิดเกล้าแน่ๆ จนผู้เป็นแม่แท้ๆเดือดจัดต้องออกมาแฉพฤติกรรมทั้งพ่อและลูกชาย ส่วนหนุ่มแท็กเองก็ได้ออกมาเคลียร์ผ่าน ไอ จี แล้วค่ะว่าจะไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้อีก เพราะเป็นเรื่องภายในครอบครัว ส่วนพ่อของหนุ่มแท็กเองก็ออกมายืนยันค่ะว่า ที่ผ่านมาแม่แท้ๆก็ไม่เคยเหลียวแลลูกชายเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่หนุ่มเคลลี่ธนภัทรนะคะ ที่งานเข้าอย่างหนักเลยค่ะ เมื่อเจอว่าที่พ่อตาห่วงลูกสาวยิ่งชีพ เมื่อพ่อของนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรไม่กินเส้นกับหนุ่มเคลลี่ จนกลายเป็นเรื่องราวถึงขั้นจะฟ้องร้องกัน แต่เรื่องราวก็เคลียร์กันไปด้วยดีนะคะ เมื่อหนุ่มเคลลี่เข้าไปขอขมาพ่อของสาวกรีน และยุติเรื่องการฟ้องร้องต่างๆ แต่ที่ทำเอาเคลลี่อึ้งก็คือ เมื่อพ่อของสาวกรีนขอร้องให้หนุ่มเคลลี่มั่นกับสาวกรีน แต่หนุ่มเคลลี่กลับปฏิเสธและลังเลใจทำให้คุณพ่อของสาวกรีนแอบเคืองว่าเคลลี่เนี่ยรักลูกสาวตนจริงๆหรือไม่ มาถึงคิวของนางเอกสาวทับทิมอัญญรินกันบ้างนะคะ ที่ถึงกับมึนเมื่อเจอพี่ชายร่อนจดหมายให้ทุกสำนักข่าวพิจารณาในการเขียนข่าวของทับทิมอัญญรินกับแฟนหนุ่มสเตฟาน งานนี้สืบไปสืบมาจึงทราบว่าคนที่ร่อนจดหมายฉบับนี้ก็คือพี่ชายแท้ๆของสาวทับทิมเอง แต่งานนี้สาวทับทิมก็ออกมายืนยันนะคะว่าเป็นแค่ความห่วงใยของพี่ชายที่มีต่อน้องสาวเท่านั้นแหละค่ะ และตอนนี้ก็ได้เคลียร์กับพี่ชายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จะไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด เนื่องจากเป็นเรื่องของคนในครอบครัว และยืนยันว่าหนุ่มสเตฟานก็เข้ากับครอบครัวตนได้ดีไม่มีปัญหาอะไร สุดท้ายกลายเป็นประเด็นร้อนที่คนสนใจกันทั้งประเทศนะคะ เมื่อนักแสดงหนุ่มพีมภาคิน ลูกชายอดีตนางแบบเซ็กซี่แอนกัญญรัตน์ออกมาประกาศผ่านทางรายการโทรทัศน์ว่าแจ็คสัตวัฒน์คือพ่อแท้ๆของตน แต่ไม่เคยได้รับการดูแล จนมาถึงวันนี้เหมือนปัญหาจะดูคลี่คลายลงนะคะ เมื่อทางด้านแจ็คออกมายอมรับค่ะว่าหนุ่มพีมภาคินคือลูกชายจริงๆ แต่เรื่องราวละเอียดอ่อนแบบนี้ คนที่รู้ดีอยู่แก่ใจก็คงจะเป็นผู้ให้กำเนิดทั้งพ่อและแม่ ที่ควรจะให้อภัยกันกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา และให้กำลังใจลูกชายที่กำลังจะมีอนาคตที่สดใสในวงการบันเทิง Thaithai News ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆปัญหาของคนบันเทิงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศึกสายเลือด หรือปัญหาครอบครัว ให้ผ่านพ้นและคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยจ้า ทรายหทัยชนก สุดปลื้ม รางวัลแห่งชีวิต รับพระราชทานปริญญาบัตรเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งสาวนักร้องลูกทุ่งเสียงดี ภายใต้การดูแลของค่าย บี บี Record สุดปลื้มกับรางวัลแห่งชีวิต น้องทรายหทัยชนกสวนศรีลูกสาวคนสวยของพงศักดิ์สวนศรีพระเอกลิเกเงินล้าน พอล่าสุดสาวทรายหทัยชนก สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว ด้วยการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีคุณพ่อและญาติญาติมาร่วมแสดงความยินดีกันด้วย และวันนี้เราก็มีบทสัมภาษณ์ความรู้สึกจากสาวทรายมาฝากกันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ น้องทรายหทัยชนกสนศรีจาก บี บี Records นะคะ วันนี้ก็เป็นงานพระราชทานปริญญาบัตรที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาค่ะ แล้วก็อันนี้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของหนูเองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อพงศักดิ์สนศรีแล้วก็คุณแม่ชลีพรค่ะลุงค่ะวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะโอ้โหสี่ปีที่อยู่ที่นี่นะคะ กว่าจะจบลำบากยากเย็นมากๆ ก็ทุกวันนี้ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ หนูก็คงไม่มีวันนี้ ขอบคุณคุณแก้วเบญจาบารมีด้วยบอสใจดีที่ทำให้หนูมีวันนี้ได้แล้วคุณพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีความรู้สึกว่า เราทำอะไรสำเร็จอย่างหนึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมากนะครับแล้วก็แล้วก็ลูกลูกก็ทำได้ได้ดังเกินคาดครับเราคงไม่หวังถึงตรงนี้มาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยแต่ลูกทำดีได้เกินคาด
ดีใจลูกเห็นลูกประสบความสำเร็จนะ พ่อแม่ก็มีสิ่งเดียวเท่านี้เอง ภาคภูมิใจลูก
หนูขอมอบปริญญาบัตรให้กับครอบครัวละกัน เพราะครอบครัวก็คือกำลังใจที่ดีที่สุดที่มีวันนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นก้าวแรกนะที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างรับปริญญา แล้วก็รับรองว่าจะทำงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็อย่าลืมนะคะ ผลงานเพลงขอโสดๆแล้วก็ละครตอนจบของทรายหทัยชนกสนศรีค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ